สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive เหมือนเดิมนะครับกับโหมด Raid Boss นะรอบนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับ Hieronymus ในเมืองนั่นเอง ซึ่งรอบนี้เนี่ยในเมือง Hina Dress ก็หน้ามุยเนาะ damage ก็ออกแค่ 80% นะครับแต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่แล้วก็ยังสามารถผ่านได้ในทีมเดียวเหมือนกันนะครับก็ไปดูกันว่าจะเล่นยังไง สำหรับทีมที่ใช้ในรอบนี้ก็เป็นทีมเดียวกันกับรอบในอาคารเลยนะ มี Hina Dress อาโกเดรสโฮชิโนะชุดว่ายน้ำโคโคน่านะครับ special เป็นนางิสะกับคิซากิ ซึ่งคิซากิเนี่ยเอามาแทนที่ฮิมาริเลยนะ เพราะว่าบวก skill EX มันคุ้มกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็ทีมนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นสนามในเมืองนะ รอบนี้ทำให้ Hina Dress เนี่ย damage drop ไปเยอะ ก็เลยต้องหวังพึ่ง cri ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็สามารถผ่านทีมเดียวได้ แต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ต้องการ วัดดวง cri แนะนำว่าให้จัดทีม 2 เผื่อเอาไว้ก่อนนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยคือต้องมีตัว heal สำรองเอาไว้ด้วยนะ แล้วก็ตัว damage หลักของทีมที่ 2 ก็เตรียมไว้ให้ดีๆนะครับ ประมาณนี้ วิธีเล่นนะครับก็จะคล้ายๆกับรอบในอาคารเลยนะ ต่างกันตรงที่ว่านางิสะรอบนี้ไม่สามารถพังตะเกียงม่วงได้นะครับ แม้ว่าจะเป็นปืน 3 แล้วก็ตามนะ ก็คือผมลองยืมของเพื่อนมาละ มันไม่พัง เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยเราต้องสละการยิงฮินะ1นัดนะครับกับตะเกียง และที่เหลือก็จะ loop คล้ายๆกันเลยนะครับ ประมาณนี้
包囲網の隙などありません。逃がしません。
อย่างที่บอกไปว่า Hina Dress รอบนี้ไม่ถนัดในเมืองนะครับ ก็ทำให้เราต้องพึ่งจุดอื่นในการเพิ่ม damage อย่างเช่นการลดเกราะบอส
あとは任せ
ในรอบนี้เนี่ยนางิสะลดเกราะได้จาก skill EX อยู่แล้วนะ ก็คือลดถึง 40% เลยแต่ 15 วิ กลับกันในส่วนของอาโกะเนี่ยลดจาก skill พื้นฐาน ซึ่ง จะอยู่ประมาณ 22 วินะครับทำให้มันมีการเหลื่อมของเวลากันอยู่ ก็แนะนำเลยว่าให้สังเกตที่อาโกะดีๆนะครับ แล้วก็ใช้ skill EX เพื่อ
お客様のお見送り
ยืดระยะเวลาการออก
丁寧に。
skill พื้นฐานออกไป
できたら
มันจะได้ลงล็อกกับ skill ของนางิสะตอนที่เรา
マノン
loop พอดีนะครับทำให้ฮินะเนี่ยยิงได้เต็มที่นั่นเอง ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับฮินะในสนามนี้นะครับ
口に合うと良いです。
ก็ลองเอาไปปรับใช้ได้นะ หรือถ้าเกิดใครไม่สนก็ไม่เป็นไร ก็ใช้ทีม 2 ต่อตอนสุดท้ายได้เหมือนกัน ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ
トリニティの砲撃術は優秀ですから。
次もこの調子で。
これからが本番。あとは任せようかな。でも、やりすぎないように。エレガンテ。
飴ならたくさんありますよ。
しばし休んで。
運気いい
逃れられると思っていたんですか？
花丸です。
お口に合うと良いのですが。
ありがとうございます。
お客様のお見送りも
心を込めて
丁寧に。
だけにはマノントロッポ、自由に鮮やかにフィナーレを。
ในช่วงเฟสที่2นะครับ เวลาที่ควรจะเหลือเนี่ยก็คือเหลือเกิน 1 นาที เป็นอย่างน้อยเลยนะ 1 นาที เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเราจะต้องยิง Hina อีก 2 ชุดนะครับ
支援を。
準備ならできてる。
あとは任せようかな。
マノントロッポ。でもやりすぎないよ。
お口に合うと良いのですが。
あの
ご支援ありがとうございます。しばしご支援ありがとうございます。皆さん、確実に対処していきますよ。トリニティの攻撃術は優秀ですから。あとは任せようかな。
ありがとう。準備ならできてる。でもやりすぎないよ。フィナーレを。
ก็จบกันไปแบบชิวเฉียดเลยสำหรับ Hieronymus ในเมืองระดับ Torment ในครั้งนี้ ก็อย่างที่บอกไปว่า Hina Dress เนี่ยไม่ถนัดในเมือง damage หายไปเยอะมากนะครับ ต้องวัด cri ก็แนะนำว่าเตรียมทีม 2 ไว้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะท้าทายก็ไปใช้โทคิร่างปกติได้เหมือนกัน ทีมคล้ายๆกันเลยเปลี่ยนแค่ Hina Dress ออกแค่นั้นเอง เป็นทีมระดับ top tier เลย แต่เล่นค่อนข้างยากนะครับ จากที่ไปลองมาเพราะว่า loop มันคนละอย่างกันเลยนะ ก็ถ้าใครถนัดแบบไหนก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนก็กดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย และตอนนี้ช่องเราก็มี Discord Server แล้วก็สามารถมาจอยกันได้นะครับ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย